อันนั้นเวลาเราจะเช็คจากจุดที่1แล้วก็ยกขึ้นมานิดนึงแล้วก็มือถ้ามือไม่มีแรงนะครับเราจะใช้เข่าวางเพื่อให้ฐานของนิ้วมือมันมีกำลัง นะครับแล้วเราก็ตั้งอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องไปกดด้วยไม่ต้องไปกดอะไรสักอย่างตั้งอย่างเงี้ยเป็นเสาเลยแล้วก็แอนศีรษะมาชนกับเสาเรา โอเคไหมครับดังนั้นมือไม่ได้กดย้อนเข้าไป มือวางตำแหน่งเฉยๆนะครับโดยใช้เข่าเป็นตัวยันค้ำเสานะครับอย่างเงี้ยเราวางเงี้ยค้ำเสาไว้ นะครับแล้วก็เราแอนศีรษะขึ้นมาชนกับตำแหน่งเรา นะครับเราจะสังเกตว่าด้านขวาเนี่ยค่อนข้างจะตึงกว่านิดนึง นะครับจะเจ็บกว่าถูกไหมด้านขวาจะเจ็บกว่านิดนึงแล้วเราไปเช็คจุดที่2จุดที่2เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อบ่า นะครับดังนั้นถ้าบ่ามันแข็งจุดที่2ต้องเจ็บ นะอย่างบ่าข้างนี้มันแข็งเราจุดที่2แล้วก็อีกเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดของบ่า นะครับจุดที่3นอนตะแคง <laughs> ดูโทรศัพท์ถูกไหมครับนอนตะแคงดูโทรศัพท์เส้นเลือดนี่เป็นเส้นเลือดแดงนะครับ ก็แสดงว่าเจ็บทั้ง3จุดเลย <laughs> นะครับแต่อาการแสดงไม่เหมือนกันเพราะว่าอยู่ที่ว่าเขาจะเซนซิทีฟในจุดไหนก่อนอย่างเช่นบางคนอาจจะบอกว่าฉันปวดหัวคิ้วมากกว่า นะครับตัวขมับยังไม่เท่าไหร่ก็คือยังไม่แสดงอาการขั้นนั้นแต่จุดทั้ง3จุดนี้ตึงหมด โอเคนะครับแต่ยังไม่ถึงขั้นแสดงอาการฟางเส้นสุดท้ายยังรับไหวอยู่ โอเคเราประกาศตามนี้หน่อยเนาะนะครับ